สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม ไม่ใช่เกมมืดหรือเกมดำนะครับ เรามาอยู่ในเกมนี่พืช vs ซอมบี้ โอเค เดี๋ยวผมตัดคลิปไปดีกว่า โอเค เข้ามาหน้านี้แล้วเดี๋ยวผม ขอไปปรับเสียงได้ไหมนะ ปรับเสียงให้มันสักประมาณนี้ก่อน แล้วก็ต่อไปคือ เอาหลุดเฉย เดี๋ยวเข้าไปใหม่ เอาเข้าไม่ได้ โอเค กำลังเข้า เดี๋ยวตัดดีกว่า โอเค ตอนนี้เข้ามาเรียบร้อยแล้ว มันรู้สึกเหมือน อ๋อ โอเค ตั้งชื่อเหรอ เดี๋ยวเราตั้งชื่อกันก่อน โอเค D H R G ไป D H R G ใช่ไหม เดี๋ยวมันเปลี่ยนรูปคนได้ไหมอ๋อไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้ โอเค เราไปเพลย์กันเลย รอ ผมเพิ่งโหลดมาแล้วก็เพิ่งเข้ามาเล่น รอ เดี๋ยวด่านแรกผมจะแบบเล่นแบบไอ้นั้นเลยนะครับ โอเค ไม่ต้องการแบบนี้ เออ ก็ได้ เพื่อท่านผู้ชม อ๋อ โอเค โอ้โห เมาส์นี่ช้าจริงๆ ช้ามาก โอ้โห ผมเล่นไม่ได้เลย เมาส์มันช้าเกินไปแล้วเมาส์ก็หาย เดี๋ยวมันก็ต้องการใช้เมาส์อยู่ดี นั่นแหละ ยุ่งยาก โอ้เมาส์กดไม่ไป ที่เห็นเด็กแต่ที่ตั้งชื่อนะผมเล่นในมือถือแล้วก็เป็นโม่ของมือถือโดยเฉพาะนะครับ โอเคมันบุกมาแล้ว เตรียมตัว เดสมอลเล่กันได้เลย เสียงเกมมันก็ดังไป ยังไม่พอดีแป๊บนึง เสียงมันระดับแบบว่า แบบนี้ก่อน เสียงเนี่ย โอเคเข้ามาละ เพื่อให้ทุกคนเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงด้วย เนี่ย มันกำลังยิงเร่งเวลากันดีกว่า น่าเบื่อ โอ้ย ยิงแล้วไอ้นี่ยิงเร็ว ได้ซอสพริกมาแล้ว ปุ๊บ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  ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง ทำเป็นเข้าใจไปอย่างนั้นแหละ อ้าวพูดได้ ยังไม่ต้องพูดเลย <laughs> เราพูดได้แล้วอยู่ดีๆ กำลังย้อนเวลา รอก่อน อะไรไม่รู้ โอ้ผมเคยเล่นเขาให้ใช้อันตินะครับผม เขาจะให้ใช้อันติ ประมาณนี้ แล้วเราก็เก็บอันติ แม่งลอยเลยจังวะ โอ้ยลอยเร็วจนเมาส์ตามไม่ทันแล้ว ไม่ โอ้ เดี๋ยวเอามา โอ้ย ยุ่งยาก เกมในยุค 90 พัฒนาจนถึงมาปี 2022 เกมตั้งแต่ยุค 90 เลยนะเนี่ย โอ้โหเร็วมาก เร็วจนเมาส์ตามไม่ทัน เดี๋ยว เอาเมาส์ออกแล้วก็ เริ่มเวลาการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ชาวยิวเฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ เริ่มเวลาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวซอมบี้ ไม่ใช่ชาวยิว นั่นมันอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ไม่รู้พูดภาษาอะไร อ๋อจะบอกว่าให้ใช้ อันนั้นหรือเปล่าหรือ เข้าใจแล้วแม่งไม่สอนอะไรเลยไม่เข้าใจ ใครจะไปเข้าใจ ไม่สอนอะไรเลยใครจะไปเข้าใจล่ะ อ๋อให้เงินมันอยู่700ให้ดวงอาทิตย์พูดผิดให้ ดวงอาทิตย์มา700ตั้งซับเป็น แนวฐานตรงนี้แนวฐานแล้วตรงนั้นเป็นระเบิดสนามรบ อ๋อ เข้าใจแล้วมันจะให้เราทำอะไร แบบนี้ไง อ๋อกำลังสอนเราอยู่ อ๋อ ก่อนผม เคยเล่นแต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้ไงมันจะมีมือไหมสอนเลย เอาไฟฟ้าไปกิน ไฟฟ้าสถิต หมอเล่นมันยาก ผมต้องเล่นให้จบเลย จนกว่าจะไปด่านอื่นได้ รอ นี่ไง เล่นไปเลย เอามันติไปซะรัวๆเลย
ก็หมอนข้างไง แล้วเอาหมอนกูก็ได้เอาหมอนข้างให้กู คนที่ทำอยู่วันนั้นน่ะไม่ได้ เอาไปหมุนกัน คนนี้ไม่ทำ รับผิดชอบ
ที่เงียบไปก็คือผมกำลังสู้กับไอ้พวกนี้อยู่นะเล็งเวลาไป ดึงเวลาไป2 ล้านปี ดึงเวลาไป หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จบ อันติ ยา อันติ ได้ตัวใหม่มา โอ้เราขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันต่อนะครับ